เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด ภารกิจต่อเนื่องเหรอ ที่ด้านข้างของสมาคมนักรบ มีสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง ทว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่คนธรรมดาจะเข้าไปได้ นี่ไม่ใช่เพราะระเบียบของสถานพยาบาลแห่งนี้ แต่เป็นเพราะค่ารักษาพยาบาลที่นี่ ค่ารักษาสำหรับสถานพยาบาลแห่งนี้ สูงกว่าสถานพยาบาลทั่วไปข้างนอกสมาคมถึงร้อยเท่า ยกเว้นแต่พวกเขาหมดสติอาการหนัก ทหารรับจ้างจะไม่ย่างเท้าเข้ามาในสถานพยาบาลแห่งนี้ ต่อให้แขนขาหักหมดก็ตาม แม้ยามที่พวกเขาจำเป็นต้องใช้หินบำบัด พวกเขาก็จะไม่ซื้อมันจากที่นี่ แต่จะไปซื้อจากถนนข้างนอกแทน แม้ว่าหินบำบัดระดับกลาง ระดับต่ำเหล่านั้น ผลิตมาจากสัตว์อสูรที่มีคุณสมบัติเป็นยารูปแบบพิเศษ ที่ให้ผลน้อยกว่าปกติและราคาแพงมาก แต่ราคาก็ยังถูกกว่าหินบำบัดระดับกลาง ที่ขายโดยสถานพยาบาลแห่งนี้ถึงสิบเท่า กล่าวกันว่า สาเหตุที่ทำให้มูลค่าบริการในสถานพยาบาลแห่งนี้สูงมาก เป็นผลของการตัดสินใจทำเมื่อหลายพันปีมาแล้ว โดยวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าผู้ก่อตั้งสมาคมนักรบ โดยเหตุผลไม่ใช่เพื่อหาเงิน แต่เพื่อเตือนคนรุ่นหลังให้รู้จักใช้สมองในการรบมากขึ้น ดังนั้น พวกเขาจะได้ประสบปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยลง และงดเว้นความประมาทอย่างโง่ๆ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เย่หยางรู้สึกว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ ความจริงดีกว่าสถานพยาบาลของจักรวรรดิอยู่มาก อย่างน้อยที่สุดก็ไม่มียาปลอม การรักษาปลอมๆในสถานที่แห่งนี้ เป็นความจริงที่ว่ามันอาจแพงเกินไปหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าในแง่ของคุณภาพและความถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีจุดอื่นอีก สถานพยาบาลไม่ได้เสนอสินค้าที่มีราคาที่ดีแตกต่างกัน ให้แก่ลูกค้าที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายหรือคนสามัญจะได้รับบริการที่คุณภาพดีเสมอกันในราคาเดียวกัน หลังจากที่เย่ปิงได้เข้ารับการรักษาจนถึงตอนนี้ นางฟื้นตัวได้เร็วมาก เมื่อเย่หยางมาเยี่ยมนางอีกครั้ง นางก็ฟื้นแล้ว เย่ปิงตื่นเต้นมากเมื่อเห็นเขา นางวิ่งเข้ามากอดเขาและร้องไห้ พี่สาม เสียงขาดหายไป ดูเหมือนว่าเดรุณีน้อยนางนี้ คงผ่านความทุกข์ยากมาไม่น้อย นางปล่อยให้มันพรั่งพรูออกมาพร้อมกับน้ำตา เย่หยางปลอบนางให้สงบอยู่นาน ก่อนที่เย่ปิงจะสะอื้นและสงบใจลงได้ พอเช็ดน้ำตาเสร็จ เย่ปิงใช้ผ้าคลุมบางปิดหน้านางทันที และมองมาที่เจ้าอ้วนไห่และเย่คง ที่ยืนอยู่ด้านหลังของเย่หยางอย่างระมัดระวัง เพราะมีประสบการณ์ถูกเพื่อนร่วมทีมหักหลัง และทำร้ายตัวเองอย่างคาดไม่ถึง เย่ปิงจึงต้องตั้งท่าป้องกันตัวไว้ก่อน นางไม่ไว้วางใจคนแปลกหน้าอีกต่อไป ข้าชื่อเย่คง เป็นคนนำทางให้คุณชายสาม เย่คงรีบแนะนำตัวเอง ข้าชื่อไห่ต้าฟู่ คนทั่วไปเรียกเขาว่าต้าไห่ ข้าเป็นคนสบายๆ แม้ข้าจะเป็นเจ้าของคัมภีร์อัญเชิญ และเป็นเจ้าของแร่เหล็กชั้นทองแดงระดับสอง ข้าก็ไม่เคยอวดใคร ข้าไม่ใช่คนแบบนั้นนะคุณหนูเย่ปิง เจ้าจะเรียกข้าว่าลูกพี่เหมือนกับคนอื่นก็ได้นะ แม้ว่าพี่ชายเจ้าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มก็ตามเหอะ ข้าก็ยังเป็นลูกพี่เขาอยู่ดี เจ้ามั่นใจได้เลย ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ข้าจะคุ้มครองเจ้า รับรองว่าตราบใดที่ข้าต้าไห่ยังคงอยู่ที่นี่ จะไม่มีผู้ใดมากล้ารังแกเจ้า ดูแขนข้าสักอ่อนสิ นี่มันไม่ใช่ไขมันนะ นี่มันกล้ามล้วนๆเลย โอ๊ย ก่อนที่เจ้าอ้วนไห่จะพูดจบ เขาก็กลิ้งไปอยู่บนพื้นแล้ว เย่คงและพี่น้องสกุลลีลงมือซ้อมเขาอีก จนเขาร้องลั่นเหมือนกับหมูถูกเชือด พี่สาม ทำไมพี่มาที่หอทงเทียนนี่ล่ะ เย่ปิงถามจริงจัง ในที่สุด ตอนนี้นางก็ได้พบพี่สามของนาง ผู้ที่นางไม่ได้พบมาหลายเดือนแล้ว เขาดูแข็งแกร่งเกินกว่าจะประเมินได้ มีกลิ่นอายของความแข็งแกร่งชนิดที่คาดไม่ถึง เป็นความรู้สึกที่ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย เหมือนกับภูเขาตระหง่าน ที่ทำให้พวกเขามั่นใจได้ อืม แม่สีเป็นห่วงเจ้า นางส่งข้ามาที่นี่เพื่อพาเจ้ากลับไป เย่หยางยื่นมือออกไป และแตะมือนางอย่างสุภาพ พร้อมกับยิ้มให้เล็กน้อย ข้ากลับบ้านแน่ แต่การฝึกของข้านั้นยังไม่จบ ยังไม่มีหัวใจต้นโอ๊กเพื่อยกระดับให้ข้า นักรบมนุษย์พฤกษาจะไม่มีทางต่อกรกับศัตรูได้ เย่ปิงพูดถึงการแข่งขันทดสอบความสามารถของผู้เยาว์ตระกูลเย่ที่จะมาถึงตอนปีใหม่นี้ เย่ปิงตั้งใจตอบโต้ความคับข้องใจที่พ่อแม่พี่น้องของนางได้รับ ดังนั้นนางจึงมาฝึกที่หอทงเทียน ถ้านางกลับบ้านไปตอนนี้ นางเชื่อว่านางคงไม่สามารถเอาชนะเย่เยี่ยนและเย่เทียนได้ เนื่องจากสองคนนี้ได้รับยกย่องจากครอบครัวหลักในตระกูล แม้ว่านักรบพฤกษาของนางจะยกระดับเป็นชั้นทองแดงระดับสามก็ตาม แต่ความเร็วในการเคลื่อนไหวของมันก็ยังช้ามาก ตอนนี้ เย่เทียนและเย่เยี่ยนยังเป็นเจ้าของอสูรธาตุไฟที่เป็นดาวคมของนักรบพฤกษา พวกเขาได้รับการยกย่องในฐานะเป็นหลักของตระกูลเย่ แน่นอนว่าพวกเขายังเป็นเจ้าของหุ่นอสูรที่แข็งแกร่ง ต่อให้พวกเขาส่งอสูรหุ่นออกมาสู้กับนักรบพฤกษา พวกเขาก็จะไม่แพ้ ไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยให้เจ้าได้สำเร็จการฝึกภายในสองวันนี้แน่นอน จากนั้นเราค่อยกลับบ้านด้วยกัน เย่หยางลูบศีรษะเย่ปิงอย่างเห็นใจ ครอบครัวที่สี่จะต้องพึ่งพาเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้มาตลอด กลับกลายเป็นว่านางต้องทนทุกข์ทรมานมาตลอดหลายปีนี้ เพราะเจ้าเด็กที่น่าสงสารเป็นคนไร้ประโยชน์ ค่ะ พอได้ยินอย่างนี้ ก็มีผลต่อจิตใจเย่ปิงทันที ในที่สุด นางก็มีพี่ชายที่นางเชื่อใจได้เสียที แม้ว่าเขาจะเพิ่งทำสัญญากับคัมภีร์เมื่อไม่นานมานี้ แม้ว่าเขายังอยู่ในระดับหนึ่งขั้นเริ่มฝึกหัด มีแต่ต้นดอกน้ำเป็นอสูรที่ทำสัญญาด้วย ยังไม่สามารถแม้แต่จะเรียกอสูรผู้พิทักษ์ออกมาได้ อย่างไรก็ตาม ด้วยพรสวรรค์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของเขา ตราบใดที่เขาคร่ำเคร่งฝึกอย่างจริงจัง เขาจะประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ยามนั้นดารุณีน้อยนามเย่ปิงตัดสินว่าจะช่วยเย่หยางเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ นางตั้งใจจะซื้ออสูรนักสู้ดีๆให้พี่ชายนาง และจะพาเขาไปฝึก ซึ่งจะทำให้เขาสามารถสร้างชื่อเสียงและแสดงศักยภาพที่ซ่อนเร้นในการแข่งขันประจำตระกูลในช่วงปีใหม่ จากนั้นเขาจะได้แสดงผลงานให้สมาชิกตระกูลได้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ แต่เป็นอัจฉริยะซ่อนเร้น ขณะเดียวกัน เขาจะทำให้ทั้งท่านพ่อและท่านแม่แปลกใจอย่างที่สุด หวยไทหลางที่อยู่เงียบๆมาตลอดเวลา แต่ในที่สุดมันรู้สึกว่าผู้คนลืมมันไปแล้ว ทันใดนั้น มันเดินตรงมาหาเย่หยาง และเอาหัวมันสีกับขาของเขา กระดิกหางพยายามประจบเย่หยาง ท่าทางของมันต้องการแสดงความรู้สึกเหมือนจะบอกว่าข้าก็ต้องการทักทายคุณหนูด้วยเหมือนกัน การปรากฏตัวของมันทำให้เย่ปิงโดดผางด้วยความตกใจ นางตกตะลึงจ้องมองหุยเทหลางซึ่งมีสองหัว มีไฟพ่นออกทางจมูก และบนตัวของมันมีรัศมีสีดำเปล่งออกมา มายืนอยู่ตรงหน้าของนาง แปลก เจ้าตัวนี้คงเป็นหมาป่าที่ยังไม่ได้ทำสัญญา พี่ พี่สาม นั่น นั่น นั่นมันคือตัวอะไรเหรอ เย่ปิงถึงกับตกตะลึงจนติดอ่าง ยิ่งเมื่อนางเห็นเย่หยางเตะเจ้าหมาป่าปีศาจสองหัวที่กำลังประจบอยู่จนปลิว ฮึมอย่าไปพูดถึงเจ้าหมาตัวนั้นเลย ข้าโมโหทุกทีที่ได้ยินเรื่องของมัน ทันทีที่เย่ปิงได้ฟังเรื่องราวที่หุยไท่หลางกลืนอสูรควันและอสูรไฟปีศาจ เย่หยางก็เลยใจร้อนดุจไฟ สัตว์อสูรทั้งหมดเป็นอสูรชั้นทองแดงระดับสามจากแก้วผลึกทั้งนั้น แต่หุยไท่หลางฟาดเรียบโดยไม่ขออนุญาตจากเขาก่อน หุยไท่หลางเจ้าตัวแสบ ขนาดอยู่ต่อหน้ามันยังหน้าด้านขนาดนี้ แล้วลับหลังเขาจะไปเชื่อใจมันได้อย่างไรล่ะ ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยมีเวลาได้สั่งสอนมัน แต่ตอนนี้เขามาคิดถึงมันดูแล้ว ถ้าไม่ตีมันให้ตาย ก็ต้องปล่อยมันไปง่ายๆ นี่มันหมาป่าปีศาจสองหัวของพี่ไม่ใช่เหรอ เย่ปิงเบิกตากว้างน่ารัก นางไม่ปักใจเชื่อเท่าไรนัก ฮึ ข้าก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ มันชื่อหุยเทหลาง เจ้าหมาไฟต่ำ จอมงก เกิดมาเพื่อโดนทุบตีจริงๆ เย่หยางพยักหน้า ปะ หุยเทหลางตะกายกลับมาอย่างกระตือรือร้น มันกระดิกหางอย่างเร็ว แม้ว่าระดับชั้นของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่น่าเสียดายที่ความฉลาดเพิ่มตามมันไม่ทัน แล้วพี่ไปเก็บมันมาได้อย่างไรอะ เย่ปิงไม่เชื่อว่า ร้านสัตว์อสูรสายนักสู้จะมีหมาป่าปีศาจสองหัวชั้นทองแดงระดับห้าเอาไว้ขาย ต่อให้มีไว้ขาย มันก็คงจะไม่เชื่องขนาดนี้ แล้วสัตว์อสูรชั้นทองแดงที่ชอบให้เตะให้ถีบจะมีได้อย่างไรกันล่ะ ถ้าเป็นหมาป่าปีศาจสองหัวชั้นทองแดงระดับห้าทั่วไป ถูกทุบตีอย่างนี้ ความภักดีของมันจะต้องลดลงเหลือศูนย์ และมันจะหนีไปเลยโดยไม่รอให้เรียกมันออกมารบ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ เย่หยางแต่งนิยายหลอกเด็กอีกครั้ง เขาเริ่มเล่าเรื่องราวอย่างคึกคะนอง บอกว่าเขาไปพบไข่สัตว์อสูรที่ขายแบบลดราคากระหน่ำ ใบละห้าเหรียญทองแดง ตรงมุมร้านขายอสูรนักสู้ มันมีฝุ่นจับเต็มไปหมด ไม่มีใครให้ความสนใจดูมัน เจ้าหุยเทหลังนี่ถือกำเนิดมาจากไข่เลหลังใบละห้าทองแดง ที่เขาขายแบบไม่ใส่ใจ พอมันฟักออกมาทีแรก มันก็เป็นหมาป่าเล็บเหล็กชั้นทองแดงระดับสองที่อ่อนแอ ตลอดทางที่ผ่านมา ไม่แน่ชัดว่ามันไปเก็บอะไรกินตามรายทางมาบ้าง และทันใดนั้น มันก็วิวัฒนาการไปเป็นหมาป่าปีศาจหลังเหล็กชั้นทองแดงระดับสาม จากนั้นพอเข้าหอทงเทียน ก็ไม่แน่ชัดว่ามันไปกินอะไรมาอีก ในที่สุดมันก็เปลี่ยนเป็นหมาอัปลักษณ์อย่างที่เห็นนี่แหละ หลังจากเย่หยางเล่าเรื่องราวอย่างขมขื่น หุยไทหลางมันขยันก่อปัญหาและตะกละ เป็นสัตว์อสูรที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง คำพูดเหล่านี้ อย่าว่าแต่เย่ปิงเลย แม้แต่คนที่อยู่ในสถานพยาบาลแห่งนั้น พอได้ยินก็ชะงักค้างกันไปหมด เจ้าหนุ่มนี่พยายามหลอกใครกันหรือ ไข่อสูรทุกๆใบจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบข้อมูลของสัตว์ภายในอย่างจริงจัง มันจะต้องถูกตรวจสอบโดยละเอียด ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีผลเป็นอย่างอื่นก่อนที่จะนำมาขาย ยิ่งกว่านั้น พวกมันไม่เคยได้ยินว่า ไข่สัตว์อสูรขายกันใบละห้าทองแดง มันไม่เหมือนกับขายไข่ไก่เลย ร้านสัตว์อสูรรบอยู่ที่ไหนกันเหรอ เราจะไปซื้อไข่ใบละห้าทองแดงจากที่นั่นบ้าง บางทีเราอาจจะได้หุยไทหลังตัวที่สองบ้าง ในที่นี้มีอยู่คนเดียวที่เชื่อเรื่องที่เย่หยางพูดทุกอย่าง ซึ่งนั่นก็คือเจ้าอ้วนไห่ เย่คงทำหน้าผิดหวัง เขากังวลว่า ถ้าเขาไปเกี่ยวข้องกับเจ้าอ้วนไหมากเกินไป เขาคงจะติดนิสัยปัญญาอ่อนจากเจ้าอ้วนนี้เป็นแน่ สิ่งเดียวที่เขาแน่ใจก็คือ หนทางเดียวที่จะทำให้เจ้าอ้วนไหตายได้ ก็ด้วยความโง่ของตัวเองนั่นแหละ เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้วิธีอื่น ถ้าเขาเชื่อว่า เขาสามารถซื้อสัตว์อสูรชั้นทองแดงระดับห้าอย่างหุยเท่หลังด้วยเงินห้าทองแดงจากร้านขายอสูรรบแล้วก็ ก็คงได้เพียงแต่ฝันกลางวันแทน ในจินตนาการของเขา อาจจะมีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเข้ามาหาเขาด้วยตัวของมันเอง และต้องการจะทำสัญญากับเขาไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ไม่ใช่แต่เพียงแค่นั้น มันยังต้องการใช้ชีวิตของมันร่วมกับนายของมันตลอดไป นั่นพอจะเป็นไปได้ไหม ไม่ได้แน่นอน คืนเป็นไปได้จริงๆ ฝนหมูอบคงตกลงมาจากฟากฟ้าได้แน่ พวกเขาเคยเห็นแต่คนโง่นอมแนมมากันหมดแล้ว แต่ไม่มีใครสักคนที่เคยพบเจ้าคนโง่ขนาดเจ้าหมูตอนไห่มาก่อน ซื้อหุยไทหลางอีกตัวด้วยเงินห้าทองแดงนี่นะ คงจะมีแต่เขาเท่านั้นที่จินตนาการเป็นตุเป็นตะอย่างนั้นได้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม พี่สาม ตอนนี้ท่านมีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เย่ปิงมีความสุขแทนพี่ชายของนาง ด้วยอสูรชั้นทองแดงระดับห้าอย่างหุยไทหลาง เมื่อพวกเขากลับไปที่ปราสาทในตระกูล และต่อสู้แข่งขันประจำปีใหม่ของตระกูล จะไม่มีแม้แต่คนเดียว ที่จะไม่ตกใจต่อความก้าวหน้าของพี่ชายนางเชียวหรือ ท่านพ่อท่านแม่ของพวกเขา ก็ยิ่งจะยินดีกับพวกเขา ตอนนี้พวกเจ้าจะไปวงกตศิลาดำเพื่อจบภารกิจหัวใจต้นโอ๊กเหรอ ให้ข้าร่วมทางด้วยนะ อีหนานแม่หญิงตางาม ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย หึพี่อีหนาน ท่านพบเบาะแสโดยบังเอิญเหรอ เย่หยางยิ้มกว้างขณะถามกลับ อะทันทีที่เย่ปิงได้ยินเย่หยางเรียกว่าพี่ชายอี้หนาน นางแทบจะเป็นลมเพราะความเป็นห่วงผิดปกติทางสายตาของพี่ชายนาง นางคิดว่าดูเหมือนจะไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี ที่พี่ชายนางไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างชัดเจนระหว่างชายกับหญิง ข้ามีภารกิจต่อเนื่อง และสิ่งที่หาก็คือหัวใจต้นโอ๊ก ท่านป้าบอกข้าว่า ถ้าข้าทำภารกิจต่อเนื่องได้สำเร็จ อย่างน้อยข้าจะได้รับอสูรรบหรือสมบัติชั้นทอง ถ้าข้าสำเร็จภารกิจได้อย่างงดงาม อย่างนั้นพวกเขาอาจจะให้อสูรนักสู้ที่มีภูมิปัญญาแก่ข้าสองตัว พวกเจ้าอยากจะลองร่วมทีมกับเราบ้างไหม แม้ว่าอี้หนานจะยังโกรธเย่หยาง แต่นางก็ไม่ลืมเชิญเย่หยางเข้าร่วมภารกิจนี้ด้วย หืมภารกิจต่อเนื่องหรือ เย่คงแทบคลั่ง เขาจำเป็นต้องเป็นยอดยุทธระดับห้าเป็นอย่างน้อย จึงจะสามารถได้รับภารกิจต่อเนื่องได้ เป็นไปได้ว่า พี่อีหนานี้เป็นนักสู้ระดับห้าอย่างนั้นหรือ เพิ่มสัตว์อสูรที่มีภูมิปัญญาหรือ ปากเจ้าอ้วนไหอ้าค้าง จนน้ำลายไหลออกมาเหมือนกับน้ำตก และยังไหลต่อไปได้อีกอย่างน้อยก็พันเมตร